สวัสดีครับ สวัสดี FC YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ มาทำรีวิวต่อจากรีวิวเมื่อสักครู่นะครับที่ผ่านมา 10 นาทีที่แล้วนะครับ เป็นรีวิวเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ RT 140 พัทสแตนตัวสตาร์ทไฟฟ้านะครับ ตัว Thunder นะครับสตาร์ทมอเตอร์ไฟฟ้าหรือไดสตาร์ทนะครับจากโรงงานนะครับ ทีนี้มาทำคลิปคากันไว้คือ ตัวเจ้าสยามพัดคู่ตัวนี้ NC พัดนะครับ ผมขอแจ้งราคาก่อนนะครับ คลิปที่แล้วเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้แจ้งราคาไปนะครับ โครงตัวนี้นะครับอยู่ที่ 85% นะครับ 85% พร้อมใช้งานนะครับ เป็นตัวสยามคลัตช์คู่นะครับ เหมาะสำหรับวิ่งหลังถนนนะครับ หรือลงไถนาก็ได้นะครับผมตัวนี้นะฮะโครงสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยรื้อรอยซ่อมนะครับ สำหรับโครงนี้นะครับผมขายอยู่ที่ราคานะครับ 25,000 บาทส่งทั่วไทยนะครับ 25,000 บาทส่งทั่วไทยนะครับผมส่วนท่านใดมารับที่หน้าร้านผมนะครับมีส่วนลดให้นะครับผมใกล้ๆโทรคุยกันนะครับส่วนราคา 25,000 บาทส่งฟรีทั่วไทยนะครับมีล้อเหล็กให้ตามที่เห็นในรูปนี้นะครับเครื่องเกียร์เข้าปกตินะครับเป็นสยาม NC พัดนะครับตัวนูนะครับ FCD นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นรุ่นกระโปรงใหญ่แล้วนะครับท่านใดสนใจก็เบอร์โทร 089 246 2253 นะครับ 089 246 2253 ราคานี้ไม่รวมเครื่องนะครับชี้แจงกันก่อนนะครับอันนี้เฉพาะตัวโครงนะครับผมท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาคุยกันนะครับโครงใช้งานปกตินะครับรับประกัน1เดือนเต็มนะครับ 25,000 บาทพร้อมส่งทั่วไทยนะครับผมส่วนท่านใดอยากจะมารับเองที่จังหวัดฉะเชิงเทรามีส่วนลดค่าน้ำมันให้นะครับ เบื้องต้นเลยนะครับผมมีค่าน้ำมันให้แน่ๆเลยนะครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์ยินดีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ